มาแล้วมาแล้วครับ
เอาลืมเอาตาดำออก
ตัว
น้องรินนะ
อีกแล้วเหรอวะ
ตัวแรง
อยู่กูอยู่กูทั้งวันทั้งวัน
ใช่ล่ะ
ทั้งวันทั้งวัน
น่า
ไม่ได้เอากัดปากมาด้วย เฮ้ย โอ้โหแล้วทำไมนี่มันขึ้นไวจัดเลย ไม้อยู่ไหนไม้อยู่ไหน โอ้โหแล้วกูข้ามกลับมาทำไมวะ
แจ๊บ
เอ้ยเอาว่ะขอคืนขอบ้างขอบ้างขอบ้างอีกทีนึง บอกกันหน่อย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 
เขาเขายึดมั่นในอุดมการณ์เขายึดมั่นในอุดมการณ์
สวย
ฮิวหน่อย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 อยู่เครื่องเสร็จอยู่เครื่องเสร็จ
บอกกันหน่อยเต้บอกกันหน่อย
จินจินฮิว มีธนาโทเฟีย
ต้องบอกปะไม่ต้องแล้วมั้ง
เดี๋ยวไปปั่นเครื่องในโดมต่อ
เอ้ย เอ้ยไล่กู
ไม่เอา ไม่เอากูละ
คุยมาโดมเลย
เจ็ด
ผีมันอยู่ฝั่งนู้นเลย
ตัวเต้ปันอยู่ไหนอะ
เต้อยู่กับผี
อยู่ข้างบ้านเล็ก
อยู่กับผี
อยู่หน่อยดิ
อยู่บ้านใหญ่อะ
อยู่บ้านใหญ่
โดมอะโดม
ผีมันไล่ใครวะ มันเมินกูอะ
แล้วเมื่อกี้ใครปั่นเครื่องเสร็จ
ผมผมเครื่องแรกอะ
ไม่เนี่ยเครื่องที่สองไปแล้วใครปั่นวะคุยเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่ใช่
มึงมีกรอบอะ
จินไอจิน กับไอเต้งอะจิน
เฮ้อ เต้เปล่าพี่เต้คนเดียว
เอ้า
โดนไล่อยู่
เต้ปัด
อะไรมัน
ผีหลอกเรา
หลอก
เดี๋ยวกูดูให้ว่าเฟดไม่เฟด
เสร็จแล้วอ่ะ
เครื่องต่อเลยฮะเครื่อง
เกิดยัง
เฟดแล้วนะโปเต้เฟดแล้ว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 
นี่นู่นนู่นไอ้คุยเครื่องเครื่องตรงแมท ตรงเนินสวรรค์
โอ้โห หลอกไม่ได้เลยหลอกไม่ได้อะ
ปั่นปั่นปั่น เครื่องหน้าประตู
ไม่ไม่มีกั้นไอ้นี่อะ มันหลอกไม่ได้อะ
หน้าต่าง
โอ้โหไปฝั่งนู้นฉายไฟให้ไม่ได้วะ
เฮ้ย
โอ้โหอะไรครับเนี่ย
บ้านอยู่
ลากไงลากไงลากไง
บ้านเล็กอยู่นี้กลัวอะไร
บ้านอยู่บ้าน
ใช่ใช่ไหมบ้านเล็กยัง
ช่วยได้ช่วยเลยอยู่ปั่นอยู่แมทเทพหน้าประตู
ยังยัง
สองคน ไกลมาก
แฟนตัวยงกูอีกแล้วอะเด
กำลังไปช่วย คุยอยู่ตรงไหน
อยู่หน้าประตู
ทันเฟสสองไหมเนี่ย
อันนี้ครับ
ไป
ฮิวเลยป่ะ
ปั่นเลยไปปั่นเดี๋ยว
ผีอยู่กับผี โอ้โห
เรียบร้อย
ล้มไวเกิน
จะบอกว่าทั้งวัน
มาฮิวให้หน่อยดิ เครื่องฮิวให้หน่อยแมทแมทเทพหน้าประตู
ไม่สว่างอ่ะโอ้โหอะไรครับเนี่ย
ไม่ทันน่ะ
หลุดปะ
เต้มาฮิวให้หน่อยแมทเทพหน้าประตู
กำลังวิ่งไปคุย เต้รอช่วย
ตัวนี้ฟังเสียงดีมากอะ
ไหนวะ
มีกรอบแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยกูยืนอยู่เฉยๆแล้วมันรู้ได้ไงอะ
เสียง
กรอบมึงหนานะกรอบมึงหนานะ
เสียงลมหายใจ
โอ้ยวิ่งวิ่งมาวิ่งมาตรงหน้าแมทเทพ
กูกำลัง วิ่งไปดึงจิน
กูกูวิ่งมาทำไมเนี่ย
โอ้ตีทะลุหน้าต่าง อย่างชอบเลยไอ้สัตว์
อย่างชอบเลยว่ะ อยู่บ้านเล็ก
อยู่เลยปะ
อยู่เลยมาฮิว
มันฟังเสียงดีหรือมันกรอบวะไอ้
ไม่มาไม่มามองให้อยู่ มาละตอนเนี้ย
กูเองกูเอง
โอ้โห
สวย โยโกโยโก
ฉีกไปดึงโบเต้ปั่นเครื่องสุดท้ายเลย
เฟด
ปุ๊บปั๊บรับโชคไปดิ ขอโล่งๆนิน
ติดกัน
รู้ <laughs> ดึงได้ มีลูกเองมีลูกเอง
เฟดหลอกเฟดหลอก เอ้า
นี่ เอา
เอ้า
<laughs>
เอ้า
อะไรวะน่ะ
เอากูข้ามหน้าต่างกูข้ามหน้าต่างไม่ได้อ่ะ เอากูชอบกูไงชอบกู ชอบกูจะจัดอะตัวเนี้ย
อะไรวะน่ะ
ก็คือกูโดดข้ามหน้าต่างไม่ได้เมื่อกี้
มันยืนบล็อกประตูอยู่
กูวิ่งแบบวิ่งวนไปพับไม้ดีกว่า
ฮิวทีฮิวทีลุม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 ฮิวที
ไอเต้เฟสสุดท้ายปั่นเครื่องหมดเลย
มามา
ไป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 
มา
มันตีไม้อยู่อะ
แนบ
ดึงหน่อยครับดึงหน่อยครับมีแรงรัง
ไปไปดึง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  เอาวิ่งมาบล็อกทำไมเนี่ย อะไรของเขาวะ
กะจะบล็อกให้
กลางโดมเลยกูโคตรเท่
อยู่ไหนเต้ขึ้นไปข้างบน
ไปแล้วนะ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 
กลับปะ
เออเออเออ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอจินไปปั่นนะ
ไม่มาไม่มากลับนะกลับเอาจิเอาเอาไข่ไว้น่ะ
จิน
เอาจิน ปั่นเครื่องหน้านี่นะไปช่วยไปช่วยนินเลย ก็เครื่องนี้มันเครื่องเดียวนี่หว่า ปั่นเครื่องรถเคนนะตรงทุ่ง
ไอ้บอลเหรอ
ไม่มีอะไรของเองลินมันฉายไม่ได้
มันพับไม้แล้วมันฉายไม่ได้ ต้องฉายตะโดนตัน โนวันปะเนี่ย
ลุมฮิวันลุมฮิวัน
ลืมดูโทเทมเลย
ไม่น่ามีอะ
ปั่นเครื่องไหนอ่ะ
สักเครื่องหนึ่งข้างหลังนี่มีปะ
ห้องวี
เหลือเจอเครื่องบ้านเล็กอะ
โอ้ยเฮียละ
สองเครื่อง ไปลุมปั่นกันปะ
ตรงไหนอะ
เครื่องบ้านเล็ก
แล้วขวาแล้วซ้าย โอ้โห
เดี๋ยวลากผีให้
เห็นรอยเท้าเห็นรอยเท้าอยู่กับกูอยู่กับกู
เต้ลองไปดึงแล้วขึ้นปั่นได้ปะ
ได้ได้ได้
โอ้ไม้เล่นไปแล้วไอ้เหี้ย
มาบ้านเล็กกูไปยังอะ
ยู แอล ที อยู่กับกูกลับไปแล้วนะ
ลงไปดึงแล้วขึ้นมาปั่นข้างบน
กลับไปแล้วนะ
ผมมี บอลโลไทม์
บ้านเล็กไปแล้ว
สวย
เออมันเป็นไอ้นี่สุด
ไม่มีไม้แล้วนะ
พอแล้ว โอ้โห
เฮ้ยมันรู้หมดเลยอะ หลอกอะไรไม่ได้เลย
ใครว่างไม่ทำอะไรมาปั่นกูดิ
แม่งฮิวจินอยู่ มีธนาโทเฟีย
ไอเต้ตายละ
ปั่นตรงไหนอะ
หลังบ้านเล็ก ไปช่วยเต้คนหนึ่งได้ไหมแล้วมาปั่นกูคนหนึ่งกูปั่นห้าสิบละ
มีมีขวดนม มีขวดหรู
เดี๋ยวไปเทรดให้ จินไปปั่น อยู่ตรงไหนปะเตะ ปะเตะอยู่ตรงไหน
บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก มีขวดนมหรู
เทรดให้
อุ้ยปันอยู่ไหนอะ เจอละ
บ้านเล็กไง
โอ้โหใกล้
เดี๋ยวลากไปฝั่งนู้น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  ไม่เอาอ่ะเฟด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 น่าจะล้มนะไม่มีไม้เลย อย่างโล่ง
ปั่นใครว่างมาปั่นดิ
มีอะดรีนาลีน มีอะดรีนาลีน
เสร็จแล้วเสร็จแล้วไม่ต้องละ
ล้มละ
มีอะดรีนาลีน
เสร็จแล้ว
เปิดประตูบ้านใหญ่ กูรอเปิดประตูบ้านใหญ่อยู่
นินนินนินเฟสสองเนี่ย
เฟสสองเฟสสอง
เสร็จยังอะเราเปิดประตูบ้านใหญ่
ใครมีบอลโล่ใครมีบอลโล่เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มีมี
ไปดึงนะ
เขาเฟดนะแต่ไม่รู้เฟดตรงไหน
ความหวังผมความหวัง
มากูเลยละ
ประตูประตู
อยู่กับกู
เจอเจอเราเจอเจอท่อแต่ไม่ได้เอากุญแจมา
เรื่องเรียบร้อย โนวัน
ไม่มี
โอ้โห
จินจินวิ่งไปรับคุย
เกือบตาย
เต้เปิดเลย
เปิดเลยเหรอ
จินวิ่งไปรับคุยดิ อะไรของมึงวะ มีทางหลังเหรอ
ไม่มี
พี่คุยเฟซอะไร
เฟสเฟสสอง เฮ้ยหลุดแล้วเนี่ย
ไม่ได้หลัง
ไปบล็อกดิ
กุ๊กไก่เฮ้ยบล็อกหลุด บล็อกหลุด
ประตูนี้ประตูนี้ประตูนี้
ไปเลยพี่
พีบอดอยู่พีบอดอยู่
โอ้ย
เรียบร้อย
ฉายไว้ฉายไว้ เอา จินจินรีบฉายอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
จินรีบฉายอ่ะเอ้ยจะหลุดจะหลุด ห้าสิบแล้วห้าสิบแล้ว
ทัน
ไดฮาร์ดดิ
ไม่ทัน
สแวักแก๊ก
เอ้ยจินจินเทรดได้จินดึงได้อย่าเพิ่งออกดึงได้มีแทงหลัง โอ้เรียบร้อยไปรอหน้าประตูนี้
สแวักแก๊ก
อะไรกันวะ